แถวตัดไปเข้าแถวได้แล้ว
เออเออเออเดี๋ยวไป
มารยาทไทยนักเรียนรู้ไหมคะว่า มันเป็นยังไง ธนิชา ก็จะทำอะไรกันในใบงานของเธอ หลังเลิกเรียนไปพบครูที่ห้องด้วยนะคะ เชิญนั่งค่ะ มันเป็นยังไงคะพานิชา กฎของโรงเรียนทำไมไม่ทำตามคะ กระโปรงก็สั้น ปากก็แดง แก้มแดงอ่ะ ทำทำไมคะ ครูพูดนี่ไม่ฟังเลยใช่ไหมคะพานิชา กลับห้องไปก่อนไปค่ะ อาจารย์ขอคิดก่อน
เธอเธอแล้วขอไลน์ได้ปะ
ได้ครับ
เดี๋ยวทักไปนะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ครูเห็นพฤติกรรมของพวกเธอทั้งหมดแล้วเชิญไปที่ฝ่ายปกครองเดี๋ยวนี้เลย
มาแล้วเหรอ เชิญนั่ง
เนี่ยเธอรู้ตัวบ้างไหมพฤติกรรมของเธออ่ะมันแย่มากครูเห็นพฤติกรรมของเธอมาหลายรอบแล้ว เนี่ยเอาเช็ดปากฉันรู้ว่าเธอแต่งหน้าทาลิปเช็ดลิปเอาเดี๋ยวนี้เลย เนี่ยคะแนนพฤติกรรมของเธอมันต่ำต่ำมากด้วย เธอชอบขัดอาจารย์ตลอดเวลาไม่รู้เธอเป็นอะไรของเธอประสาทเธอกินหรือไง เนี่ยคะแนนของเธอต่ำเกินที่เธอจะเรียนที่โรงเรียนนี้ได้แล้ว เธอออกไปโทรหาผู้ปกครองแล้วเชิญมาเซ็นใบลาออกเดี๋ยวนี้เลย อ้าวคุณคุณภัทรพรศรีสว่างเชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะ ให้เด็กนักเรียนที่ชื่อว่าพานิชาอยู่ต่อได้ไหมคะ
เอ่อโทษทีนะครับ คุณภัทรพร พอดีเด็กหญิงพนิชาเขาไม่สามารถเรียนโรงเรียนนี้ได้แล้วครับ เพราะเนื่องจากว่าพฤติกรรมของเขาเขาทำพฤติกรรมแย่หลายครั้งมากครับจำเป็นต้องสั่งให้เขายื่นใบลาออกครับ
แต่ว่าที่เด็กทำแบบนี้อาจจะเพราะว่าป้องกันตัวก็ได้นะคะ บ้านเขาก็ยากจนค่ะอาจารย์
ผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ได้จริงๆครับ ต้องยื่นใบลาออกอย่างเดียวเท่านั้นครับ
เด็กมันจะจบแล้วนะคะอาจารย์ อย่างน้อยก็ให้จบมสามก็ได้นะคะอาจารย์
งั้นก็ได้ครับ แต่ว่านี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเขาทำพฤติกรรมแย่ครั้งต่อไป ผมช่วยอะไรนะไม่ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว่ายังไงคะ
หนูรู้เรื่องความจริงแล้วนะคะ ที่อาจารย์ช่วยหนูมาตลอด ที่ช่วยให้หนูไม่ถูกไล่ออก ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูมีอนาคตต่อ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร